อ่ะไป
ลองไปดูนะ
แบงค์
โอ๊ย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 
อะไรอ่ะ
ช่วงนี้เงินช็อต
เอาเป็นว่ายืน
ผมไม่เล่น โอเคป่ะโอเคป่ะ
ยืนนี่เขาจะถอยออก
แต่ก็โอเคนะแต่ก็โอเคนะเงินช็อต
มาแล้วไปยังถึงรปภเลย
เอาหุ่นตัวอื่นเอาหุ่นตัวอื่นบ้างดิไอ้นี่ไปแข่งสู้เขาเนี่ยบ้าหุ่นข้าวหลามนี่เหรอ
นี่หุ่นตัวอื่นเป็นหุ่นรุ่นสอง
โอ้โห
รุ่นแรก
อย่าบอกว่ารุ่นอย่าว่ารุ่นสองมีสองก็บอกไม่เอานะ
ไม่ใช่ หุ่นรุ่นสองที่จะไฮเทคขึ้นมาหน่อย
เป็นยังไง
สั่งการด้วยเสียง
ฮะ เนื้อ
เราก็สามารถทำ
เฮ้ยอยู่นี้เขาทำอะไรเขาต้องสั่งด้วยเสียงแล้ว
นั่ง
นั่งยืนเดินนี่ อะไร หมาดิ ไม่ใช่
หุ่นยนต์เนี่ย
อืม
เดี๋ยวอาเรียกออกมา
โอเคอันนี้รีโมทอยู่ไหนรีโมท
ก็บอกให้สั่งการด้วยเสียงไม่ต้องใช้รีโมท
เอาเรียกมาได้เลยอย่างเงี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรอะไรอะนะ
จะเรียกหุ่นไง
คุณบ้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
คนเข็นรถใช่ไหม
เชื่ออา
เลิก
อาน้ำร้อน
เข็นไปให้ถึงข้างนอกเลย
โอ๊ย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 
นี่ไงจะไปแข่งหุ่นยนต์
นี่ไงทำหุ่นยนต์
ยนต์
ทำหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เขาต้องตัวสูงสูง ผอมหน้าตาดีๆเต้นเก่ง
ทำไมทีทำไมที
ๆสูงสูง
สูงสูง
หล่อ
หน้าตาดี
หน้าตาดี แล้วก็เต้นเก่ง
เฮ้ยหุ่นยนต์ต้องเต้นด้วยเหรอ
เต้นสิ
นี่ก็หุ่นยนต์นี่
เต้นได้ปะล่ะ
อะไรนะ
เต้นได้เปล่า
โอ้โหดนตรีมาก็ขึ้นเลยอ่ะ
อ้าว
ว่าไปว่าไปว่า
เต้นนี้ใช้ไม่ได้หรอก
อันนี้ไงไอ้นี่เพลงนี้กำลังฮิตเลยนะเต้นได้เลยนะ
กำลังตาย
ดูหุ่นยนต์ของผมดีกว่า
จริงเหรอ
มา
เอามาด้วย
เอามา
แก้ว
นี่จัดการ
มาด้วยเหรอ
เต้นแบบสุดๆไปเลยนะ
มาด้วยเหรอ
โอ้ย
ฮั่น
ต้องหันนี่ต้องหัน
ฮั่น
อ๋อรู้มาไม่ทัน มาแต่หอยที
เฮ้ยเมื่อกี้เต้นเก่งนะเมื่อกี้เต้นเขาเรียกท่าอะไรเมื่อกี้ท่าอะไร
ก็แบบหุ่นยนต์ไง
อ๋อแบบหุ่นยนต์เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เต้นได้หลายอย่างไหมเต้นได้หลายชนิดไหม เต้นได้หลายชนิดไหมหรือว่า popping ได้ b-boy ได้ ลำซิ่งได้
ลำซิ่งได้เหรอ ได้ป่ะ
ไอ้ลำซิ่งมา
ไอ้
ลำซิ่งเนี่ยลำซิ่งเนี่ย
อันนี้ก็ลำนี่ก็ซิ่ง
โอ้ยไอ้นี่เร็วไอ้นี่เร็ว ไอ้นี่เร็ว เออลำแล้วซิ่งด้วย
popping popping เป็นไง popping
กี้ป่ะกี้ป่ะ
ไม่ใช่
คล้ายกันครับ
เมื่อกี้มันเต้นหุ่นยนต์หุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์
อ๋อคนละแบบ
หุ่นยนต์เต้นอย่างนี้ หุ่นยนต์
โอ้โห
เด็กแดนเก่า เด็กแดนเก่ามาก
เต้นอยู่พาเลทเลย โอ้โหสมัยพาเลท ป๊อปปิ้งป๊อปปิ้งหน่อย
ครับผม
เป็นแดนเซอร์มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าชอบเต้นแต่เด็กๆหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่าเป็นเหตุจำเป็นอะไร
ก็ ประมาณ17 18อะไรเงี้ยครับ
ทำไม
ก็ได้เป็น
อุบัติเหตุเป็นไง
17 18
คนเราเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นประมาณ17 18ตอนนั้นผมอุบัติเหตุ ไปจับท่อแล้วไฟดูด เต้นได้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตอนแรกผมเต้นไม่ได้เลยนะครับ
ตอนแรกเต้นไม่ได้
พอไฟช็อตปุ๊บ
ไม่ใช่ครับเป็นอาจารย์เขาให้ช่วยกิจกรรมโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตอนนั้นก็เต้นเป็นมาเรื่อย
โอ้
อ๋อเริ่มฝึกเต้น
ๆใช่
แล้วไง
เฮ้ย ไม่เห็นเต้นเก่งเก่งอย่างเงี้ย เคยไปประกวดแข่งเต้นที่ไหนบ้างวะเคยไปสวนลุมไหม ประกวดเต้นที่สวนลุม
สวนลุมเรียนตอนเช้า
ตอนเช้าเมื่อสมัยก่อนตอนเด็กๆตอนเด็กๆแล้วก็ประกวดสวนลุม ก็เคยเด็กอยู่ไอ้บ้ามันต้องมีอยู่แล้วเมื่อก่อนก็เต้นก็ประกวดเต้นที่สวนลุม ก็เลยถามน้องว่า เข้าประกวดเต้นได้ที่ไหนที่ไหน
ก็เดี๋ยวนี้นะครับเอาเดี๋ยวนี้ ผมเคยประกวดเต้น ชนะได้ไปที่ญี่ปุ่นมาครับผม
นี่
ชนะแล้วเขาให้บินไปที่ญี่ปุ่นเลย
เปล่าครับบินไปเอง
เดี๋ยวจะเอาไม้เนี่ยแทงเลย จับ ไปญี่ปุ่น
ใช่
ไปทำอะไรญี่ปุ่น
คือเขาให้ไปโชว์ครับที่นู่นแบบแล้วก็ไปเรียนเต้นที่นู่นอะไรแบบนี้ครับผมเป็นเหมือนเป็นรางวัล
โอ้
เต้นอะไร ที่ว่าได้ไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
ตอนนั้นเป็นเกี่ยวกับเป็น house locking อะไรเงี้ยครับผม
เฮา เอา locking
เป็น ยังไงเฮา
คือบ้าน
บ้านหิน เต้นบ้านหิน
ไม่ใช่
โอ้โหเต้นอะไรวะเต้นบ้านหิน ฮะ
ล็อกกิ้งนี่มันล็อกอย่างเงี้ยเหรอเต้นเป็นล็อกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับก็จะเป็นสไตล์การเต้นอีกแบบหนึ่งส่วน
เป็นยังไง
โชว์หน่อยได้ไหม
เพลงแนวไหนเพลงแนวไหนเพลงแนวไหน
ครับ ก็เป็นแนวแบบ สมัยใหม่นิดนึงอาจจะไม่เคยฟังครับก็เลย
เดี๋ยว
เอาแบบเขาแบบเพลงตึ้งหน่อยฮะ เป็นเพลงแบบว่าที่ต้องเต้นแบบตามเพลงใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เพลงแนวเฮา เยอะอย่างเงี้ย
ตื้ออ่ะ
เฮ้ยมีไหม
แนวบ้าน อย่า เดี๋ยว
เพลงมา
ยิ้วหน้าดูยิ้วหน้า
เอ็นตูดยึดเอ็นตูดยึดแล้วเอ็นตูดยึดเอาพยายามทำท่านี้
เอ็นพลิกช่วงปึ๊บ เฮ้ยมันมีเมื่อกี้เห็นท่าไมเคิลน่ะไมเคิลเวลามันสับขา อะไร
ชักกระตุก
ชักกระตุกได้หรือวะได้หรือวะ ชักกระตุกได้ไหม ได้เหรอ ชักกระตุก
ได้อ่ะ
เคยเต้นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
เคยครับเคย
เป็นชีเชียร์ลีดเดอร์ลักษณะไหน3 4
ยังไง
3 4
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แบบนี้เคยครับ
ไม่เป็นเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
เชียร์ลีดเดอร์เขาเต้นเชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ก็มีสองแบบครับมีปอมปอมเชียร์กับเป็น
เป็นปอมด้วย
ใช่ป่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ใช่ครับ
ถ้าเป็นไงเนี่ยปอมไง
เป็นแบบ
ยังไง
เต้น
ยังไง
ผู้ชายเขาใส่เกงขายาว
ครับผมแล้วเราใส่เกงขายาวหรือเรานุ่ง
เป็นฐานครับผมก็เป็นคนโยน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ไอ้โยน
ก็โยนขึ้นไป
เห็นบอกว่าเคยเต้นเชียร์ลีดเดอร์แล้วประสบอุบัติเหตุด้วย
มีครับ
คือยังไง
ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นการไปเข้าค่ายเกี่ยวกับเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
เข้าค่ายเลย
ใช่เป็นเข้าค่ายเก็บตัวอะไรเงี้ยเพื่อแบบตอนนั้น
จะได้จีบกัน รู้จักกัน
จะได้รู้จักกันกับโรงเรียนต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันกันขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นเหมือนสอนเทคนิคต่างๆในการออกตัวในการตีลังกา
อ๋อ
ตีลังกา
ตีลังกาครับผม
อ๋อไม่น่าถึงเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเวลาตีลังกา
ตัวผมเอง
ใช่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยตัวผมเอง
ยินดีนะตัวผมเองดีนะตัวข้าพเจ้า
ก็ไป งงไปหมดเลย
อุบัติเหตุ
ตีลังกาตีลังกาอันนี้ตีลังกาประสบอุบัติเหตุอันนี้ตีลงต่อลงต่อไป
ยกหน่อยเอา
ไปแล้ว
อะไรอะไร
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรเป็นไร
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
หน้าไปถึงหลัง ไปข้างหลังหน่อย
นี่แหละมาสุดเดี๋ยวไปเถอะไอ้ มันไส้เด็ก ไม่เกี่ยวเรื่องนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเขาไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วเด็กงง
อะไร
ก็ไปตีลังกาแล้วด้วยความที่เราแบบกล้ากลัวอย่างเงี้ยเราก็ ทำแบบไม่สุดคือพอตีไปปุ๊บ ใช่คือครึ่งกลาง เราจะแบบในหัวเราจะคิดว่า เฮ้ยมันต้องไปแบบนี้แต่ว่าเราไปหยุดกลางทางแล้วคือในจังหวะ
เฮ้ยเอ๊ะ มีเวลาคิดชั่วแวบเปลี่ยนใจ
คือจังหวะที่หัว ตัวเราลอยอยู่บนอากาศ เราก็แบบคือสมองมันสั่งการว่ามันต้องไปใช่ไหมครับแต่จริงๆใจมันไม่กล้าพอมันไม่ไปปุ๊บมันก็ลงมาทางงานแล้วหัวก็ฟาดพื้น
ตั้งแต่นั้นมา
สลบไหม
ไม่ได้สลบครับผม
เป็นไงหัวแตกที่เลย
ก็ไม่จำอะไรไม่ได้
ไอ้ที่มาวันนี้จำอะไรได้ไหม
ตัวข้าพเจ้า จำไม่ได้ครับ
เป็นอยู่ชั่ววูบเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ ไม่ ของผมปกติแต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยก็คือเขาตีลังกาแล้วก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าตอนที่เขาตีแล้วหัวเขาก็ฟาดพื้นเหมือนกัน แล้วก็แต่เขาก็จำใครไม่ได้แต่ดันจำผมได้คนเดียว
เดี๋ยว แนวทางเดียวกันเลยเหรอ เขาจำอะไรไม่ได้นอกจากเราคนเดียว ใครวะใครวะ
คนนั้นแหละใช่
จริงป่ะ
จริงป่ะ
ใช่ครับคนนั้น
จำท่านได้คนเดียวอย่างเงี้ย
จำผมได้คนเดียว
เพราะอะไร
ที่คนนั้นชื่อแบงค์
เหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็
รอ
ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาบอกว่าคือทุกคนเดินเข้าไปคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใคร
ใช่แต่พอผมเดินเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่า
ท่าน
ใช่เขาบอกว่า
ท่านผัวรัก
อันหัวขา
ท่านหัวขา หัวขาไม่เจ็บหัว
ไม่ใช่เขาแค่เขาจำผมได้คนเดียวครับแต่ว่าประมาณ2 วันนะครับเขาก็ทำใจว่าผมนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เดอะสตาร์เท่าไหร่คุณเนี่ย
8
8แล้วใช่ไหมอ๋อ นี่ล่าสุดป่ะ8นี่ล่าสุดป่ะ
ล่าสุดครับ
ตอนนี้กำลังจะ9แล้ว
กำลังจะ9แล้วครับผม
ทำไมเขามีอีกแล้วเหรอเดอะสตาร์เนี่ย
ปลายปี
8แล้วใช่ไหมพอ9ปุ๊บเดินเลย
อะไร
เงินช็อต
เล่นและหาสู้เขาไม่ได้จะเล่น
ไปไถไป
นี่เดี๋ยวเจอแม่เลยเหรอ
ครับ
ชอบเคยทำโชว์ไหม
เคยครับ
เคยนะโอเคโอเค
วิ่งมา
นี่
ดีนะอย่าไปจับอะไรที่ไม่จำเป็นนะ